วิธีเปิดใช้รหัส Steam หรือว่า Redeem Code Game Steam นะครับ อัปเดตปีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Steam ขึ้นมาก่อนครับผม ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ จากนั้นในส่วนของเมนูทางด้านบนนะครับตรงมุมซ้ายมือตรงที่ลูกศรชี้ ให้ไปที่เมนูเกมครับผม เมนูที่ 4 นับจากด้านซ้ายนะครับ ก็กดลงมาได้เลย และให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูที่ 2 ครับผม นับจากด้านบนนะครับ เปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam เมื่อเจอแล้วก็คลิกลงไปครับผม และในหน้านี้นะครับ ให้เราเอาโค้ดเกมที่เราได้มานะครับ หรือรหัสที่เราได้มาเนี่ย มากรอกในส่วนของช่องนี้ได้เลย ของผมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวโค้ดตัวนี้นะครับ ก็กด Copy ปุ๊บลงมานะครับ แล้วก็เอามาวางที่ช่องนี้นะครับคลิกขวาเพจได้เลย จากนั้นกดที่ปุ่มยืนยันครับผม สีฟ้าๆตรงนี้ ถ้ารหัสของเราใช้ได้นะครับ ถูกต้องเนี่ย เขาจะขึ้นว่าเปิดใช้งานสำเร็จแบบนี้ตามด้วยชื่อเกมนะครับ เราก็กดที่ปุ่มตกลงตรงนี้ครับผม ปึ๊บ และลองไปดูในส่วนของคลังเกมนะครับเมื่อกี้ผมซื้อเจ้าตัวเกมนี้ไปนะครับ Nebu ตัวนี้นะ เมื่อเราลองคลิกลงมาเนี่ย เขาก็จะขึ้นให้ติดตั้ง แปลว่าเราได้ redeem code หรือว่ารหัสเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดติดตั้งลงมาเล่นได้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ